สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหมูยอรีแอค เย้วันนี้ในที่สุดวันนี้ก็มาจนถึงอะไรวะ วันนี้ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง หยิ่นวอร์มีเพลงคู่กันอีกแล้ว คิดว่าน่าจะเอาไปร้องคู่ในคอนเสิร์ตหยิ่นดีกว่า ใช่ ต้องใช่แล้วแหละ เรามาฟังเพลงรักไม่รู้ตัวของหยิ่นวอร์กันเลยดีกว่า ไปเลย
เธอเดินเข้ามาวนอยู่ในใจฉัน คงอยู่ใจไม่ไหวในวันที่เธอได้ส่งยิ้มให้กัน พูดออกไปเลยได้ไหมมันเกินกว่าใจจะทนได้ไหวให้เธอรับฟัง โอ้โห
จะข่มใจยังไงก็คงไม่ไหวและเผื่อใจตัวเองก็คงไม่ได้ฉันรักใครมันก็ไม่ได้บ่อยขอร้องนะช่วยฟังฉันหน่อยและก่อนที่มีเธอไม่อยู่ข้างฉันจนก่อนวันที่เราจะอยู่ด้วยกัน
ฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเพราะฉันรู้แล้วว่ารักคืออะไร ไม่ต้องสงสัยว่าฉันรักเธอมากเท่าไร ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอที่เข้ามาอยู่ในฝันไม่มีใครก็ไม่เป็นไรก็แค่มีเธอกับฉันด้วยกัน ฉันหลงรักเธอแล้วไม่รู้ตัว
โอ้ย สุภาลัย
มัน love at first sight เห็นเธอแล้วมันโดนใจ Baby look at you ไม่จำเป็นจะต้องไม่มองใครอยู่ด้วยกันนะ all night มองมาคุณนะ alright พร้อมจะเป็นมันซุปเปอร์ฮีโร่ปกป้องมัน all night
จะข่มใจยังไงก็คงไม่ไหวและเผื่อใจตัวเองก็คงไม่ได้ ฉันรักใครมันก็ไม่ได้บ่อยขอร้องนะช่วยฟังฉันหน่อย และก่อนที่มีเธอไม่อยู่ข้างฉันจนก่อนวันที่เราจะอยู่ด้วยกันฉันรักเธอโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเพราะฉันรู้แล้วว่ารักคืออะไร
ดังมาก
ไม่ต้องสงสัยว่าฉันรักเธอมากเท่าไร ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอที่เข้ามาอยู่ในฝันไม่มีใครก็ไม่เป็นไรก็แค่มีเธอกับฉันด้วยกัน ฉันหลงรักเธอแล้วไม่
ภายในใจไม่มีคำถาม
มิสด้วย
ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข เมื่อใครต่อใครเขา
ให้เธอนั้นได้พิสูจน์ ผ่านเสียงหัวใจของฉันคอยย้ำให้ฉันได้รู้ตัว เพราะฉันรู้แล้วรักคืออะไร
เฮ้ย
ไม่ต้องสงสัยว่าฉันรักเธอมากเท่าไร
หล่อมากอ้าย โคตรแฟนเลยอ่ะ
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอที่เข้ามาอยู่ในฝันไม่มีใครก็ไม่เป็นไรก็แค่มีเธอกับฉันด้วยกัน ฉันหลงรักเธอแล้วเพราะฉันรู้แล้วรักคืออะไร ไม่ต้องสงสัยว่าฉันรักเธอมากเท่าไร
หยิ่นหล่อมาก
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอที่เข้ามาอยู่ในฝันไม่มีใครก็ไม่เป็นไรก็แค่มีเธอกับฉันด้วยกัน
อ่า
ฉันหลงรักเธอแล้วไม่รู้ตัว
แล้ววันเกิดเขา
เพราะฉันรู้แล้วว่ารักคืออะไร ไม่ต้องสงสัยว่าฉันรักเธอมากเท่าไร
ครอบครัวเอ๊ะ
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอที่เข้ามาอยู่ในฝันไม่มีใครก็ไม่เป็นไรก็แค่มีเธอกับฉันด้วยกัน
แต่เราชอบนะ เสียงพี่ว่ามันนุ่มๆอ่ะ แล้วคือแบบ MV มันน่ารักมีเต้าซูลูเต้า Sammer ด้วยอ่ะ เพราะฉันมันจะมีท่อนที่แบบเพราะฉันรู้แล้วรักคืออะไรไม่ต้องสงสัยฉันรักเธอมากเท่าไหร่ ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเธอที่เข้ามาอยู่ในฝันไม่มีใครก็ไม่เป็นไรขอแค่ มีเธอกับฉันด้วยกันฉันหลงรักเธอแล้วไม่รู้ตัว เนื้อเพลงคือคนคลั่งรักคนนึงเลยอะ ดี รักไม่รู้ตัวของหยิ่นวอร์ก็จบไปแล้วอย่าบอก ชอบ MV มาก MV มันสดใสน่ารักแบบว่าเหมือนพี่วอจะแบบ ไปจีบหยิ่นอย่างนี้ไปแบบ วอชอบก่อน <laughs> ทีมวอชอบก่อนนะคะ พี่วอไปจีบไม่ใช่พี่วอตัวละครพี่วอพี่วอไปจีบหยิ่นแล้วแบบเอาของไปให้ อย่างนี้ทำตัวเป็นสนิท ทำตัวไปใกล้ชิดหยิ่นเพื่อจะแบบว่า ได้อยู่ใกล้กันแม้ว่าจะไม่ต้องมีคำว่ารักเข้าไปก็ได้แต่ว่าในความรู้สึกนะก็จะเป็นแบบว่าขอให้ฉันได้อยู่ใกล้เธอขอให้ฉันได้ทำอะไรกิจกรรมร่วมกับเธอเธอมีหมาฉันก็จะมีหมาเอาไว้แบบ ให้น้องหมากับน้องหมาเล่นกันแล้วเราก็จะได้มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย shipper จะบอกไหลมีพี่บอยอีกแล้ว โอเคก็ ฝาก MV รักไม่รู้ตัว แล้วก็ฝากคอนเสิร์ตหยิ่นที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ด้วยนะ คิดว่าเพลงเนี้ย หยิ่นจะต้องเอาขึ้นไปร้องกับพี่วอบนเวทีแน่นอน บนคอนเสิร์ตแน่นอน ใช่ ก็แล้วก็ฝากช่องหมูยอรีแอคด้วยนะคะ ก็ยังทำช่องเรื่อยๆ ยังทำอยู่ ถ้าหยิ่นมีเพลงนกก็จะมารีวิว พี่วอมีเพลงนกก็จะมา รีวิวเขาเรียก react เหรอ เออใช่ หยิ่นวอมีเพลงมี นู่นนี่นั่นนกก็จะมา react แล้วก็วันนี้ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย